อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดนะครับผมจากทนายอนันต์ชัยชัยเดชนะครับ โอ้โหต้องบอกว่าโพสต์ยาวเหยียดนะครับผม โพสต์รัวๆนะครับรัวเลยละรัวมาก นะรัวจนอ่านไม่ทันนะครับผม <laughs> เยอะมากๆเอาฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับทุกท่านโพสต์ล่าสุดนี่มีนัยสำคัญมากๆเลยนะ อืม เนี่ย โพสต์ล่าสุดนะครับ เอ่อเป็นโพสต์ที่ เกี่ยวกับ ทำไมศาลจึงคุ้มครองชั่วคราวเด็กแปดขวบอะไรนี่นะครับ อืม นี่นะเดี๋ยวผมจะมาเล่าตรงนี้ให้ฟังแบบละเอียดนะครับผมก็คือยาวอยู่นะผมก็จะสรุปเอานะครับผมอืม สรุปเอาแบบใจความสำคัญ นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านสักอืมโพสต์ของวันนี้แล้วกันนะ ของเมื่อวานนะครับผมก็จะเกี่ยวกับ มาตราหนึ่งเจ็ดสี่วรรคท้ายนะครับคำสั่งคุ้มครองสวัสดิภาพ ของศาลเยาวชนกรณีลัทธิเชื่อมจิต ให้เป็นที่สุดอุทธรณ์ไม่ได้ครับผม อันนี้ก็พี่เปียกโพสต์แบบ เปรยๆไว้นะครับ แล้วก็อีกโพสต์หนึ่งบอกว่าการแสวงหาผลประโยชน์กับเด็กโดยมิชอบแก๊งลัทธิเชื่อมจิตเช่นการเรี่ยไรเงินสร้างสถานปฏิบัติธรรมขายเสื้อประมูลเสื้อขายหนังสือเป็นเจ้าภาพร่วมเนี่ยเป็นเจ้าภาพจัดอบรมไม่ใช่เจ้าภาพร่วมนะครับเจ้าภาพร่วมอีกอีกอีกกรณีหนึ่งก็คือการเรี่ยไรนั่นเอง <laughs> นะครับ เข้าใจไหมพ่อแม่ศรีธนญชัยหยุดเถอะ อันนี้ก็ทนายอนันต์ชัยโพสต์นะครับ อ่ะ มาดูโพสต์ของวันวันนี้ทีนี้ทุกท่าน วันนี้นี่ก็ช่วงเช้าๆนะครับก็มีการโพสต์มานะว่าทำไมจุดๆศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีจึงคุ้มครองชั่วคราวเด็กแปดขวบอยากรู้ไหมครับนี่ก็เป็นการถามแบบไว้ก่อน นะฮะ อ่าแล้วก็โพสต์ต่อนะครับว่าลัทธิเชื่อมจิตเป็นสัทธรรมปฏิรูป แม้ต่อมาจะพยายามนำเสนอพระไตรปิฎกนำเสนออ่าไม่ใช่นำพระไตรปิฎกมาสอน อืมก็เป็นสัทธรรมปฏิรูป อ่าเป็นต้นไม้พิษ อืม ย่อมมีพิษทั้งต้นและผล นะครับ อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบเปรียบเปยนะครับ นะต้นไม้เป็นพิษมันก็จะเป็นพิษทั้งต้นแล้วก็ผลนะครับ อ่าเพราะสอนธรรมะ ผิดเหมือนโยนยาพิษลงแม่น้ำอย่าพยายามเลยครับ อืมโยนยาพิษลงไปแม่น้ำมันก็แม่น้ำก็กลายเป็นยาพิษทั้งหมดเลยนะครับ เออ ไอ สงครามสมัยก่อนเนี่ยถ้ามีไส้ศึกเนี่ยเขาจะชอบใช้ <laughs> นะครับ พวกแบบ เอาโรคโรคระบาดลงไปในน้ำอะไรลงไปในน้ำดื่มให้ ประเทศหรือเมืองนั้นๆน่ะดื่มกินนะครับผมนะครับโหดร้ายบอกเลย มา มาโพสต์สุดท้ายเลยครับผมล่าสุดเลย สองชั่วโมงที่แล้วนะครับ เอ่อผมก็ไปคอมเมนต์ตั้งแต่ เอ่อตั้งแต่ หกเจ็ดนาทีแรกเลยนะไม่ถึงสิบนาทีแหละประมาณเก้านาทีถ้าจะจำไม่ผิดหกเจ็ดแปดเก้านาทีนี่แหละ นะครับ อ่า นี่ นะครับสรุปของโพสต์นี้ก็คือว่า อ่าเดี๋ยวนะขยายก่อน ปึ๊บเลื่อนให้มัน ให้มันเห็นข้อความทั้งหมด นะครับ อ่า เหตุที่ศาลให้คุ้มครอง ชั่วคราวเด็กแปดขวบ ก็เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับผมข้อหนึ่งเลย จากการที่ให้สัมภาษณ์ของเด็กนะครับ และแม่นี่อ้างว่าเด็กเป็นพระ อริยบุคคลชั้นอนาคามี ก็คือจุดเริ่มต้นเลยนะก็คืออ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระอนาคามี นะครับผมเออมาจากเบื้องบนแล้วเบื้องบนนั้นติดอยู่กับ พระสักยมุนี พระพุทธเจ้าเป็นพ่อของ เด็กเชื่อมจิตนะครับตอนห้าขวบ แล้วก็ตอนห้าขวบนั้นมีการชวน นะครับผม พ่อกับแม่เนี่ยครับผม สวดมนต์โดยการเปิดบทสวดมนต์ขององค์พระสักยมุนีก่อนแล้วก็พานั่งสมาธิอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างนะของเด็กแปดขวบนะครับผมกับพ่อกับแม่นะครับ เออ นี่ นะครับ แล้วพ่อกับแม่อ้างนะครับว่าเห็น เห็นตาเด็กนะครับผมเหมือนเพชรมีแสงสีทองเปล่งออกมา เออ และพูดว่าเราคือองค์เพชรภัทรนาคานาคราชอันนี้พี่เปียกอาจจะอาจจะเขียนผิดนะครับผมเออก็คือชื่อเต็มก็คือองค์เพชรภัทรนาคานาคราช นะครับแต่พี่เปียกเขียนมาว่าองค์เพชรนาคราชอะไรเนี่ยนะครับ นะ อืม มาสอนธรรมะด้วยวิธีการเชื่อมจิต การเชื่อมจิตหมายถึงจิตเทพกับจิตมนุษย์ นะครับอันนี้อันนี้น่าจะเป็นการถอดเทปเลยนะ น่าจะเป็นการถอดเทปใน ในเทปช่วงแรกๆของเชื่อมจิตนะครับผมรายละเอียดเยอะมากเลย นะครับเออผมก็สรุปให้ฟังประมาณนี้นะครับเขามีการนี่นี่คือการนำเสนอในในช่วงแรกๆของเชื่อมจิตก็คือสร้างความเชื่อความศรัทธา นะครับ อืม ทีนี้นะครับผมศาลเห็นว่าเป็นการสื่อสารในลักษณะอวดอ้างว่าเด็กมีลักษณะพิเศษเหนือมนุษย์ อืม โดยไม่มีหลักฐานพิสูจน์ ให้เห็นว่าเป็นจริง นะครับ การที่ พ่อแม่อ้างว่าทำคลิปวิดีโอเด็กตั้งแต่ ห้า ถึงแปดขวบนะครับผมรวมเป็นเวลาประมาณสามปี นะครับ อืม หากพ่อแม่คอยสอนและอธิบาย เรื่องบาปบุญเรื่องธรรมะอะไรต่างๆให้ฟังอยู่เป็นประจำ เดิมๆซ้ำๆนะครับผมใช้คำเปรียบเทียบเปรียบเปย อะไรต่างๆนะครับผมเด็กก็จะสามารถจดจำ นะครับเพราะว่าเป็นการสอนแบบซ้ำๆนะครับคอยแบบใช้ภาษาแบบนี้แล้วกันนะประคบประหงมนะครับผม ประคบประหงมในเรื่องของการสอนธรรมะอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ซ้ำไปซ้ำมานะแล้วก็อาจจะมีการท่องหรือเปล่าท่องจำอะไรอย่างเงี้ย นะครับ สุดท้ายแล้วก็ ช่วยในการเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ นะเชื่อว่าพ่อแม่เนี่ยใช้อำนาจความเป็นผู้ปกครองของเด็ก นะครับ ในการอบรมสั่งสอนจนครอบงำให้เด็กเนี่ยแอบอ้าง ตนเองว่า เป็นพระอริยบุคคลในชั้นอนาคามี เป็นผู้วิเศษสามารถเชื่อมจิตได้ นะครับให้ถึง ให้แบบบรรลุธรรมได้อะไรประมาณนี้นะครับให้ผู้อื่นบรรลุธรรมได้ นะครับ มาข้อที่สามพี่เปียกบอกว่าการจัดกิจกรรมของเด็กนะครับผมมีการเชิญชวน ให้บริจาคเงินสร้างสถานปฏิบัติธรรม นะครับ มูลนิธิสายธรรมแห่งองค์พุทธะ ซึ่งยังไม่ได้จดทะเบียนเป็นมูลนิธิเออนี่ไง นี่ไงที่ผมเล่าให้ทุกท่านฟังว่าผมเห็นในในเพจมูลนิธิในเพจไอ้สายธรรมองค์พุทธะนี่แหละที่เขาโพสต์นะ เขาเขา เขาเปิดรับบริจาคก่อนที่จะสร้างครึ่งครึ่งงงมากนะครับผมแล้วแล้วสร้าง คือเปิดรับเนี่ยเปิดรับมามาบอกว่าเพื่อก่อตั้งมูลนิธิแล้วก็สร้างสถานปฏิบัติธรรม ทั้งทั้งที่แบบมันยังไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะก็ก็ทำไว้ก่อนอะไรเงี้ยต้องใช้งบประมาณสิบห้าล้านบาทโอนเข้าบัญชี หมอ นะครับผม โดยนำภาพถ่ายเด็กมาประกอบการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็ เป็นการแสดงเจตนาว่านำเงินบริจาคไปใช้งบประมาณในการจัดซื้อที่ดินของแม่ อุ้ยอันนี้พี่เปียกเขียนรายละเอียดแบบให้รู้เลยนะอันนี้เยอะเลยนะ เออนี่นี่นะครับผมนี่ นะครับที่ดินของแม่แสดงถึงการเป็นผู้มีส่วนได้เสียนะครับได้ผลประโยชน์จาก เงินบริจาค นะ แล้วผมอันนี้ผมเพิ่มเติมนะ เงินเงินที่ที่ขายที่ดินไปตรงเนี้ย คือทนายของเขาก็พูดเหมือนกันแล้วก็ในช่วงแรกๆเนี่ยที่ผมไปไปดูดคลิป ตอนที่เขาไปไปกับทนายอะนะไปกับทนายนะครับผม แล้วไปดูที่ดินอะแล้วก็มีการถามตอบกันเรื่องที่ดินอะไรอย่างเงี้ยเรื่องราคาที่ดินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ้างว่าที่ดินเนี่ยทำกำไรได้เป็นสิบล้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เสียสละให้กับลูกอะไรประมาณเนี้ยนะครับแต่ที่มันที่มันพูดชัดเจนก็คือว่า เขาบอกว่าที่ดินเนี่ยนะครับผมมันมี มันมีผู้ที่ร่วมลงทุนด้วยแต่ไม่รู้กี่คนนะแล้วก็เป็นหนี้ธนาคารนะครับผมก็คือกู้ธนาคารมาร่วมกันซื้อที่ดินตรงนั้นนะครับก็คือมันมีต้นทุนเขาก็เลยขายเพื่อที่จะเอาเอาเงินคืนมาแต่ว่าขายแล้วมันก็ได้กำไรเยอะนะ เออนี่คือคำอ้างของเขาเขาอ้างว่าเขาต้องขายเพื่อที่จะเอาเงินมาแบ่งกับ ธุรนักธุรกิจที่ ทำอสังหาริมทรัพย์ด้วยกันนั่นแหละนะครับอ่า นะแล้วก็จะเอามาสร้างสถานปฏิบัติธรรมเพื่อให้เป็นสาธารณประโยชน์ต่อไป นี่อันนี้เขาอ้างว่าตรงนี้นะครับทุกท่าน เข้าท่าไหมแบบนี้เข้าท่าไหม อ่าพฤติการนะครับผมพฤติการของพ่อกับแม่ดังกล่าวเป็นการแสวงหาผลประโยชน์จากเด็ก นะครับจากที่พ่อแม่นำความเชื่อ ส่วนบุคคลในตัวเด็ก มาใช้ในการจัดกิจกรรมทางสื่อออนไลน์อ้างว่าเป็นการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่บิดเบือนผิดเพี้ยนไปจากพระไตรปิฎก นะครับ ที่ไม่ได้รับเคารพการนับถือ และยอมรับเป็นสากล นะครับนี่อันนี้ก็ พี่เวียก็ชี้แจงลงมาให้เห็นว่า มันมันไม่ถูกต้องนะครับผม ยาวเลยพูดมาเลย นะครับ สรุปเป็นการแสวงหาผลประโยชน์จากเด็กไม่คำนึงถึงผลกระทบทางจิตใจและสุขภาพของเด็ก นะ เด็กอาจใช้ชีวิตในสังคมลำบากและเป็นการทารุณกรรมเด็ก โดยใช้เด็ก ในการกระทำหรือพฤติกรรมในลักษณะที่น่าจะเป็นอันตรายแก่เด็กอันนี้เป็นพรบคุ้มครองเด็กพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกมาตราสี่นะครับผม เขาก็เขียนไว้แบบนี้แล้วก็อีกหลายๆมาตราเลยนะครับผม มาตรา ยี่สิบห้าวรรคสี่วรรคห้ามาตรายี่สิบหกวรรคหนึ่งวรรคสามมาตราแล้วก็วรรคห้าวรรคหก นะครับการแสวงหาผลประโยชน์จากเด็กโดยมิชอบนะครับนี่นะครับนี่ก็เป็นหลักของกฎหมายนะครับปุ๊บมานะครับ อ่ามาตอนช่วงท้ายๆแล้วนะครับทีนี้ช่วงกลางๆกับช่วงกลางๆแล้ว เมื่อพ่อแม่ ต่อสู้และนำสืบแอดมินหรือญาติธรรม ในพยานหลายปาก เด็ก สมควรเผยแพร่ธรรมะ ต่อไปว่าอย่างนั้นนะ เพราะเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิทธิและเสรีภาพว่าอย่างนั้น กรณี มีพฤติการอันน่าจะก่อให้เกิดอันตรายแก่จิตใจและ สุขภาพจิตของเด็ก นะครับ ให้ศาลออกคำสั่งคุ้มครองสวัสดิภาพ ในมาตรการหรือวิธีการที่จะบรรเทาทุกข์แก่เด็กได้อันสมควรตามกรณีพรบศาลเยาวชนและครอบครัว มีวิธีการพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนี่ก็เป็นข้อกฎหมายอีกเหมือนกันนะครับก็มาจนท้ายๆนะครับผมทีนี้นะ เลื่อนมาท้ายๆเลยจะได้จบนะครับผมเลื่อนมาท้ายๆนะครับผมหากพ่อแม่เด็กทำอะไรไม่ถูกไม่ควรพม.มีอำนาจหน้าที่ที่จะดูแล ให้คำแนะนำ แก่พ่อแม่เด็กโดยตรงอยู่แล้ว และมีอำนาจยื่นคำร้องห้ามพ่อแม่เด็กกระทำการใดๆที่ผ่านมาได้อีกนะครับ แล้วก็ พ่อแม่เด็กและทนายแซะควรหยุด ได้แล้วนะครับอันนี้เป็นคำพูดของพี่เปียกแล้วนะครับทีนี้นะครับผมเออไม่ว่าจะหกเดือน หรือจนกว่าเด็กจะบรรลุนิติภาวะก็ไม่มีทางที่จะกลับมาสอนทำหรือวิธีการเชื่อมจิตหรือวิธีการอื่นๆได้อย่างแน่นอน นะครับอย่าพูดให้ตัวเองดูดีอย่าบิดคำสั่งศาล ไม่ยอมรับคำสั่งศาลซึ่งถึงที่สุด อุทธรณ์ไม่ได้ ถือเป็นบรรทัดฐาน ยุติธรรมในข้อเท็จจริง นำไปใช้กับคดีอื่นๆได้ทุกคดี นะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าหากว่ามีคดีอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับเชื่อมจิตนะครับเราก็จะเอาผลของศาลนี่นะครับผม ของพมนะครับเราก็จะเอาไปยื่นได้ก็จะเป็นผลดีกับกับเรานะครับผมหากว่ามีคดีกับเขานะ นะครับเออ สบายตัวเลยครับทีนี้ทุกท่าน และที่สำคัญคดีที่ปอทกำลังเรียกรับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบ โมง ในหลายข้อหาเช่นผิดพรบคอมพรบคุ้มครองเด็กนะครับฉ้อโกงประชาพรบ ปอาญาฉ้อโกงประชาชนนะครับหนักกว่าคดีนี้หลายเท่าเลยแหละว่าอย่างนั้นคดีพี่หนุ่มกรรชัยอีกอีกสามคดีนะไม่ใช่สองคดีนะพี่เปียก <laughs> อีกสามคดี นะครับ เออโอ้โหทุกท่าน นะ นี่เลยเหนื่อยหน่อยนะครับมันจบแล้วครับ อืมลัทธิเชื่อมจิต เตือนด้วยความหวังดีเอาลูกไปเรียนหนังสือตามวัยส่งเสริมให้ลูกได้เรียนหนังสือได้ ทำในสิ่งที่ถนัดอย่าบังคับให้เขาตัดสินใจเองเมื่อถึงเวลาเราจะรู้เองว่า ลูก เป็นใคร มีอาชีพอะไร อยู่ในสังคมได้หรือไม่ เมื่อไม่มีเราสุดท้าย เด็กจะได้รู้ว่าเขาคือเด็กธรรมดา ไม่ใช่เด็กวิเศษหรือเทพลงมาจุติครับ ท่านด้วยความปรารถนาดีทนายอนันต์ชัยชัยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรม นะครับผมโอ้โห นะครับนี่ผมอ่านแบบสรุปนะอ่านแบบสรุปนะครับผม อืม เพราะว่าถ้าอ่านหมดนี่โอ้โหนะครับผม นะครับยี่สิบกว่านาทีก็น่าจะไม่จบ นะครับเป็นยังไงบ้างนะฟังแล้วก็น่าจะเข้าใจกันอยู่อยู่แหละเนาะอืมผมอาจจะอ่านไว นะครับผมแบบกระชับรวบรัดตัดตอนนะครับผม ต้องขออภัยนะครับคือมันเยอะมากแล้วมันตัวเล็กด้วยนะ อืมโทรศัพท์นี่ก็ไม่ได้เครื่องใหญ่นะครับผม เนี่ย นี่ครับผมเนี่ย เอามันมองเห็นไหมเนี่ยแสงเข้าหน้าจอมองไม่เห็นหรอกนะครับ แล้วก็ต้องเลื่อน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 ดูนะครับผม แล้วเวลาอ่านเนี่ยนะครับผมมันจำบรรทัดไม่ได้นะเออนะครับผม ประมาณนี้ก็ เท่าที่เราไปฟังทางเชื่อมจิตเขาพูดนี่เขาก็บิดบิดหลายอย่างนะที่เกี่ยวกับคำสั่งศาล นะครับบิดหลายอย่างอยู่ก็คือพูดไม่หมดพูดไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ย นะครับอืมพูดขาดขาดเขินเขิน <laughs> นะครับ อ่ะทุกท่านก็รอติดตามมันต่อไปว่าเขาจะปรับปรุงแก้ไขตัวเองอย่างไรบ้างหลังจากนี้ไปนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปถัดไปนะมีอะไรอัปเดตแน่นอนนะครับผมสวัสดีครับ